ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย การได้มีโอกาสบวชในพุทธศาสนา จำเป็นต้องเรียน นักธรรม บาลี ต้องรู้ฐานความรู้หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบาลีไวยากรณ์ธรรมบทต้องมีความรู้ เปิดขึ้น หน้าแรกของธรรมบทก็เกี่ยวกับเรื่องของจักขุบาล มีคาถาที่ก่อให้เกิดความ ซาบซึ้งอยู่อย่างหนึ่ง ชลาชัชลิตาหนติ หัตถพาธาอนัสวา ยัสโส วิหตัต ถาโมกถังธัมมังจริสติ แปลถอดความว่า มือและเท้าของผู้ใด ถูกความแก่ชรา ย่ำยีแล้ว ทำยังไงก็ไม่เชื่อฟัง พูดยังไงก็ไม่เชื่อฟัง ผู้นั้นมีกำลังวังชาถอยแล้ว จักประพฤติธรรมได้อย่างไร เป็นคำพูดที่ โบราณพูดเอาไว้ ท่านเจ้าคุณพระอุดมคุณาภรณ์ ท่านพูดสอนโยมบอกโยมเป็นประจำ แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลย จะเดิน จะลุกจะนั่ง บางทีต้องเกาะสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมีต้องมีไม้เท้า ถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากความแก่นี่แหละ เกิดจากความเจ็บนี่แหละ มันเป็นคำพูดที่ก่อให้เกิดพลังอันศักดิ์สิทธิ์ โยงไปถึงลูกหลานในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือครอบครัวธรรมพิพิธ เมื่อก่อนนี้ท่านเจ้าคุณอุดมท่านไปฉันที่บ้านธรรมพิพิธ พูดให้ฟังอย่างสม่ำเสมอ ติดหูว่าแก่แล้วไม่มีอะไรดีเลย อย่า เป็นโรคเป็นภัยอย่าเจ็บตัวอย่าทุกข์ร้อน แก่แล้วก็ ให้มีความสุขตามอัตภาพ ถ้าไม่มีความสุขตามอัตภาพจะลำบากจะทุกข์ คำสอนนี้ยังอยู่ในใจของบรรดาญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นคุณระพีพันธ์คุณศาสนี พลตำรวจตรีนายแพทย์อานุภาพธรรมวิพิธคุณวิพิธธรรมวิพิธและคุณลักษณาธรรมพิพิธ ลูกหลายๆคนยังจำได้ พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับครอบครัวธรรมพิพิธ ได้มีโอกาสหวนระลึกถึง คุณยาย จูหลังแซด แต่ หรือนามสกุลซุยสุวรรณ มีอัฐิบรรจุไว้ที่วัดไตรมิตรยาวนาน ปัจจุบันนี้คุณพ่อโอภาสและคุณแม่ นวลเหลืองก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว เหลือลูกทั้งห้าคนประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่สุดแต่น่าชื่นใจว่าลูกทุกคนนั้นแข็งแรง เพราะ จำคำที่ท่านเจ้าคุณพระอุดมคุณาภรณ์ ว่าแก่แล้วนี่นะไม่มีอะไรดี จึงพยายามให้มีความดีทุกอย่าง หมายถึงว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แอคทีฟทำงานเป็นประจำเสมอ แม้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ยังทำงานอยู่เสมอ สัจธรรมทนายความ ยังไปทำงาน คุณหมอก็ยัง ไปเป็นหมอ นายแพทย์ ของโรงพยาบาลตำรวจทุกคนมีหน้าที่ทำงานทุกคน ถามว่าเกิดจากอะไรเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนอย่างมีสุขภาพดี มีประสิทธิภาพดี ต้องขออนุโมทนาในส่วนนี้ ขอบุญทั้งหมดทั้งมวล เกิดขึ้นกับ คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อโอภาส คุณแม่นลุ นวลเลือง ธรรมพิพิธขอจงได้ อานุภาพบุญ ให้ท่านสุขกายสบายใจ อยู่ในสุคติโลกสวรรค์ด้วยความที่ครอบครัว คิดถึง รักและบูชาอย่างสม่ำเสมอ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ